สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะ ช็อตเด็ดพระเครื่องในชุดเช้านี้นะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นพระชุดใหม่นะครับชุดนี้นะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับพี่ๆท่านใดชอบรายการไหนนะพี่นะโทรหาผมได้เลย นะครับพร้อมรับสายเสมอ มาเดี๋ยวผมเริ่มไปแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับในช่วงเช้าๆของพี่ๆทุกๆท่านนะครับเริ่มต้นรายการแรก สำหรับรายการแรกที่เริ่มต้นนะครับเป็นเหรียญครับพี่นะครับซึ่งเป็นเหรียญของหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหม อันนี้วัดช่องแคนะพี่ เหรียญแท้นะ นะครับพี่จ๋าเหรียญแท้นะจ๊ะ หลวงพ่อพรหมครับพี่วัดช่องแค ฉลองโบสถ์นะครับนครสวรรค์ เอา300 บาทนะครับ ฉลองโบสถ์เอาไป300นะครับราคาแบ่งครับพี่300 บาทนะครับแล้วก็พระปิตา นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทับวัดทองครับพี่นะครับยันน่อง หลวงพ่อทับวัดทองนะครับองค์นี้จะเป็นยันน่อง เนื้อสวยนะครับรอยลวดเดิมนะครับเนื้อสวยและรอยลวดเดิม300 บาทนะครับเนื้อสวยรวยรอดคือเขาเรียกรอยลวดเดิมนะครับรอยลวดเดิมครับพี่300 บาทนะครับแล้วก็ศิวลี แนวนี้จะเป็นของหลวงพ่อแฉ่ง นะครับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบหลวงพ่อแฉ่งนะครับอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะครับ300 บาทพี่ได้แน่นอนนะครับได้ไว้ใช้พุทธคุณแน่นอนนะครับหลังยันชัดเจนครับพี่นี่ครับพี่ตัวยันนะครับศิวลีจะมียัน องค์นี้หลวงพ่อแฉ่งครับพี่ นะครับพ่อแฉ่งเอา300นะครับพ่อแฉ่งเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็สมเด็จ09นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับปี09เนื้อแบบโอ้โหพี่เนื้อปึ๊กปักเลย นะครับเนื้อตุ๊บตับเนื้อปึ๊กปักเลย300 บาทนะครับอันนี้ปี09นะปี09เรา300แล้วก็องค์ต่อไป องค์นี้จะเป็นชนะมารครับพี่นะครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะครับชนะมาร สำหรับเหรียญนี้นะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่าผิวแบบรุ้งๆเลยนะครับผิวท่านนะลุงออกรุ้งเลยพี่นะครับออกรุ้งแล้วก็ด้านหลังโค้ดเต็มๆเลย โค้ดล้อมรอบนะครับมี number ด้วย125นะครับเอา300หลวงพ่อคูณนะ300 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อโสธรครับพี่นะออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อโสธรออกวัดปราสาทนะครับอันนี้เนื้อวัดปราสาทอยู่แล้วนะปี06อันนี้พระแท้แหละดูง่ายดิพี่เอา300ถ้าพี่ท่านใดที่ชื่นชอบวัดปราสาทนะครับแต่เป็นพิมพ์ของ หลวงพ่อโสธรนะต้ององค์นี้เลยพี่ตอบโจทย์แน่นอนนะ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เตารีดนะครับองค์นี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ05ลึกไม่ได้คมชัดลึก เนื้อโลหะเดิมนะครับคมชัดลึกเนื้อโลหะเดิม300 บาทนะครับเตารีด05นะ05ไป300นะครับ300แล้วก็เหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี่เหรียญแท้ๆดูง่ายๆเลยพี่เห็นไหมทองแดงรมดำ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับก็ไปกันต่อครับพี่นะครับกับองค์ต่อไปองค์ต่อไปเป็นเหรียญครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อตาบ เสมาเล็กเหมือนกันนะครับหลวงพ่อตาบอันนี้เป็นปี30ครบรอบ76 ปีนะครับวัดมะขามเรียง300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ไปได้เหรียญหล่อนะครับในชุดเช้าผมไปได้เหรียญหล่อเข้ามาเนี่ยดูเนี่ย เหรียญหล่อพระเจ้า5 พระองค์ เห็นไหมเหรียญหล่อพระเจ้า5 พระองค์ เอา300นะครับเป็นเหรียญหล่อพึ่งพี่ๆท่านใดที่รู้บ้างนะครับว่าเนี่ยเหรียญแบบนี้ออกที่นั่นที่นี่นะครับ300ราคาเช้าๆพี่แบ่งปันนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เต่านะวันนี้เป็นเต่าของหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยพี่นะครับเนื้อนี่กลับเลยเนื้อนี่กลับเลยพี่ดูดิ นะเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะ อันนี้เก่าจริงนะครับเต่าเขาเก่าจริงครับพี่ หลวงพ่อเงินบางคลาน เนี่ยพี่ดูเต่าก็ได้เลยเต่าเขาเก่าจริง เต่าพ่อเงิน นะครับเป็นเม็ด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 300เต่า300 บาทนะครับแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับเป็นพระปิตาพิมพ์จัมโบ้นะครับอันนี้น่าจะออกเป็น วัดอะไรนะ ลืมชื่อวัดสิแกนะวัดสารคืน วัดสารคืนครับพี่นะครับปี22โอ้นี่ก็พระดูง่ายพี่พระชัดเจนดิ หลวงปู่โตนะ300 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับพี่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเหมือนจะมีโค้ดด้วยนะเนี่ย เหมือนจะมีโค้ดด้วยพี่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณเอา300 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับโอ้พี่นะครับมีโค้ดด้วยนะ300 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อแบบประมาณแบบปี 05เนื้อสวยเนื้อเดิมเลย เนี่ย นะครับหลวงปู่ทวดปี05เอาสวยนะ นะสวยเดิมธรรมชาติพี่นะหลวงปู่ทวดนะ ปู่ทวดเอา300นะครับ05นะครับ05ไป300 บาทนะครับ หลวงพ่อโดนะครับนี่จะเป็นของหลวงพ่อโดวัดนามาตูมครับพี่พระสวย ใช่ไหมหลวงพ่อโดวัดนามาตูมนะพี่นะเป็นพระสายชลบุรี เนี่ยพระแท้ดูง่ายครับพี่แนวหลังแบบแนวพระแท้ดูง่ายหลังแบบ พ่อโดวัดนามาตูม เอา300 บาทแนวพระปิตาองค์ใหญ่ครับพี่นะพ่อโดวัดนามาตูม300 บาท นะครับ มาต่อของหน้าสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็น เนี่ยอันนี้จะเป็นนางพญาครับพี่นะเป็นพิมพ์เล็กนะผมมี2องค์นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กครับพี่คล้ายๆอกนูนเล็กอ่ะ นะครับครับคล้ายครับคาเหมือนจะเป็นอกนูนเล็กนะพี่นะ เป็นพิมพ์เล็ก เนี่ยพี่เป็นพิมพ์เล็กนะนางอยู่ในกรอบแบบเขาเรียกว่าเลี่ยมวินเทจนะครับผมไม่ได้แกะนะดูดิเลี่ยมวินเทจเลยนะเอา300บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อห้องวัดช่องลม เนี่ยหลวงพ่อห้อง นะครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อนี่เก่าจริงเก่าจริงแล้วได้เดิมเลยพี่นะพ่อห้องเอา300นะครับหลวงพ่อห้องวัดช่องลม300 บาทนะครับพ่อห้องวัดช่องลมนะครับแล้วก็หลวงปู่องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลเนี่ยพี่ครบ91 ปี หลวงปู่ดุล ไตรมาส21วัดบูรพารามสุรินทร์ เอา300 บาทนะครับวัดบูรพารามสุรินทร์พี่นะ300 บาทนะครับ แล้วก็พระรอด จริงๆพระรอดองค์นี้นะครับนะพี่ดูความสวยดินะครับพี่ดูความสวยดินะพระรอดเนี่ย เห็นไหมได้สวยได้เดิมได้ดูง่าย เนี่ยดูพระรอดเนี่ย นะครับพระรอดเอา300นะครับพี่จ๋าพระรอดนะ300 บาทนะครับพระรอดนี่ไม่มีราคาอื่นเลยนะ นะครับผมใส่แบบราคาเดียวให้แบบว่ายาวๆเลยราคานี้แบบใส่กันยาวๆเลยพี่นะครับพระสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วก็ เหรียญรุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่ง เนี่ยพี่รุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อชู นะครับหลวงพ่อชูก็พี่รุ่นหนึ่ง นี่ครับ วัดท่าตลิ่งชัน สุราษฎร์ธานีนะครับเอา300ครับพี่นะครับ300 บาทนะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ชูหลวงพ่อชูนะ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพิมพ์ยืน วัดสุทัศน์ครับพี่นะครับพิมพ์ยืน เนี่ย300 บาทนะครับพิมพ์ยืน แล้วก็องค์นี้จะเป็นของ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่นะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับอุดเดิม ปู่สุขเนี่ยดูเด่นไหมผงอุดยังอยู่เลยอุดมาเดิมๆเนี่ยพี่จ๋าอุดมาเดิมๆเอา500นะครับปู่สุขวัดโพไซทองเอาไป500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นวัดเกตนอกพิมพ์แต่เนื้อดูง่าย เห็นไหมนอกพิมพ์แต่เนื้อดูง่าย เราไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะ พิมพ์ฟอร์มพระสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยได้พบเจอครับพี่นะครับฐานนี่เป็นเส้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 นเลยพี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่ดูด้านหลังเนี่ย เอา500แล้ววัดเกตตรงนี้นะสวยเดิมดูง่าย500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็อันนี้เป็นอู่ทองท้องช้างนะครับเนื้อตะกั่วสีแดง เนี่ยพระอู่ทองท้องช้างเนื้อตะกั่วสีแดง เอาได้สวยได้เดิมได้ดูง่ายดีพี่นับเนื้อตะกั่วสีแดง หลังลายผ้านะครับพี่จ๋าหลังลายผ้า เนี่ยหลังลายผ้าเอา เอา500แล้วกันพี่เนี่ยเอา500แล้วกันจะเอา900เดี๋ยวมันจะแพงไป เอาไป500 บาทนะครับแล้วก็ฤาษี นี่พี่ฤาษีสายใต้นะครับฤาษีสายใต้ อันนี้ก็สวย นะฤาษีนะสวยเดิมดูง่าย สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบปู่ฤาษีนะครับพี่ๆจ๋าที่พี่ท่านใดที่ชื่นชอบปู่ฤาษีนะ ตอบโจทย์ นะครับตอบโจทย์แน่นอน องค์นี้เอาปู่ฤาษีนะ เนี่ยเอา300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็พระปิตานะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นพระปิตาเนื้อออกโซนกะลาครับพี่นะมีคราบรักคราบทอง เห็นไหมเนื้อออกโซนกะลานะมีคราบรักคราบทองครับพี่เอา500นะครับเอา500 บาทนะครับปิตาหลวงพ่อแก้ว นะพ่อแก้วไป500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่แนวองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่พี่ดูเดี๋ยว องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะ เนี่ย รูปหล่อท่ามาไฟครับพี่นะหลวงพ่อเงิน ท่ามาไฟ300 บาทนะครับรูปหล่อท่ามาไฟพี่ไป300นะครับท่าไฟ300แล้วก็นี้เป็นพินัยกรรมนะครับพี่จ๋าดูหน้าได้เลยเนี่ยเห็นไหมพินัยกรรมนะครับแล้วก็เนื้อออกโซนแบบว่าสะอาดสะอาดนะครับดูเนื้อดิ พินัยกรรมนะพี่นะนี่ดูด้านหลังนี่โรยแร่เดิมๆเลย นะครับพี่โรยแร่เดิมๆโรยแร่แบบธรรมชาติเลย เอา300นะครับ300 บาทนะครับหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทราย สำหรับองค์นี้นะครับหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทรายนะ300 บาทนะครับพ่อเส้งแหลมทราย แล้วก็พระปิตาองค์เล็กนะองค์นี้เล็กจริงครับพี่นะสำหรับพระปิตานะ นะครับองค์นี้ขนาดจิ๋วๆครับพี่นะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ <coughs> นะครับขนาดจิ๋วๆพี่ดูเดี๋ยว ไม่ใหญ่เท่าไหร่เอา300 บาทนะครับองค์เล็กนะครับองค์เล็กหน้าพกพานะครับ แล้วก็เป็นพระสังฆจายครับพี่ นี่เป็นพระสังฆจายนะ เนี่ย พระสังกระจาย วันนี้ดูง่ายมากพี่นะครับสังกระจายนะ เนี่ยสังกระจาย300นะครับสังกระจายเนื้อทองแดงเถื่อนด้วยนะ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ หลวงพ่อลุ่ง นะครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งครับพี่นะครับวัดบางแหวน นะครับวัดบางแหวนนะครับหลังยัน ปี2500ชัดเจน เอา300 บาทนะครับหลวงพ่อลุง นะครับพ่อลุงเอา300นะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่ องค์นี้จะเป็นซุ้มกอนะครับและซุ้มกอหลวงพ่อโหน่ง นี่ก็สวยจริง นะสำหรับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะสวยจริง เอา300 บาทนะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่ง นะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่ง300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา นะครับองค์นี้พี่นะเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่สามชายนะครับเนื้อออกสาสายนะ นี่พี่ดูเนื้อเดี๋ยวแม้เนื้อออกสาสาเหลืองอมเขียว นะครับออกสาสาเหลืองอมเขียวนะครับธรรมชาติพระชัดเจนมาก ดูดิธรรมชาติพระนะชัดเจนมากเอา300 บาท นะครับ300แล้วก็หลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองเขากบนครสวรรค์ นะครับหลวงพ่อทองครับพี่นะครับเป็นจอบหลังเจดีย์นะครับหลวงพ่อทองเขากบนครสวรรค์ เอาไป500นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อทองนะเขากบนครสวรรค์500 บาท นะครับ แล้วก็เหรียญ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อคลิ้ง พ่อท่านคลิ้ง นะพี่นะวัดถลุงทอง เหรียญเดิมๆเลย และในราคาที่แบบว่าแบ่งนะ ครับในราคาที่แบบแบ่งปันนะพี่นะนะครับไม่ได้แรงเอา300นะพ่อท่านคลิ้ง นะครับพ่อท่านคลิ้งเอา300 บาทนะครับพี่พ่อท่านคลิ้ง เอาไป300นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสมเด็จ ซึ่งสมเด็จแบบนี้นะพี่นะที่เขาเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นี่พี่ดูเนื้อเดี๋ยว นะครับพี่ดูเนื้อดูคาบเดี๋ยว นะบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ใหญ่ นะครับ สวยเดิมดูง่าย บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะ นี่พี่นะครับองค์นี้เอา เป็นบางขุนพรหมครับพี่เอาไป320 บาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นบ้านกลางนะอันนี้บ้านกลางเนื้อยังสวยเลยพี่นะครับภายก็ได้ภายคู่หักเดียวนะครับคือเจ้าของเดิมเลี่ยมพลาสติกเก็บไว้นะครับอันนี้เป็นเนื้อหาที่แบบโซนดูง่าย นะครับไม่ลึกลับซับซ้อนเนี่ยพี่นะครับโซนเนื้อบ้านกลางนะครับเนี่ยกวดลอยๆแบบนี้เลย เป็นโซนเนื้อดูง่ายนะครับดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมพี่ดูด้านหลังเนี่ย โซนเนื้อดูง่าย เนี่ยพี่จ๋าโซนเนื้อดูง่าย900นะครับเส้นคอยังคมกริบเลยพี่ดูเส้นคอเนี่ย เอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทวดนะครับนะเป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับตอกชัดเจนมากนะครับพระกิ่งหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เปียกทองนะ นะครับสำหรับองค์นี้เปียกทองครับพี่ตอกว่าเฉลิมพลนะครับตอกเฉลิมพลชัดเจน นะครับพระกิ่งหลวงปู่ทวด เนื้อหาดูง่ายครับพี่ นะครับนี่ลั่นๆนะครับเนื้อหาดูง่ายแบบลั่นๆเลยพี่ นะครับพระกิ่งหลวงปู่ทวดเอา900 บาทนะครับเปียกทองนะครับเป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับคำข้าวอันนี้ก็ดูง่าย นะครับคำข้าว ดูดิคำข้าวนี่พี่นะนะครับดูดิเคล็ดแหม มีข้างแขนไหมเป็นเม็ดนะครับรุ่น2คำข้าวรุ่น2 1,500 บาทนะครับสำหรับคำข้าวนะพี่นะ กระชับทุกสัดส่วนนะครับดูง่ายสบายตา นะครับกระชับทุกสัดส่วนดูง่ายสบายตาครับพี่สำหรับคำข้าว 1,500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับสำหรับนางพระยานะพี่นะเป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่โอ้พิมพ์ใหญ่เนื้อสวยนี่ดูดิ นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยครับพี่เอา300 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่นางพญา300แล้วก็สมเด็จครับพี่นะองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่พิมพ์ปกโพ นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับใช่ไหมใช่วัดระฆังไหมน่าจะใช่นะ เนี่ยแล้วดูคราบเลย อันนี้ผมแกจะกรอบมาได้ไหมรอยเหื่อรอยใครร่องรอยการแขวนรอยการใช้ นะครับเหื่อใครร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะครับมีคราบทองด้วยนะพี่นี่ดูเนี่ยตรงนี้เนี่ย นี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ดูคราบทองเนี่ยเห็นไหมนี่ดูคราบทองเนี่ย นะครับมีคราบทองด้วยเอา500นะครับ500 บาทนะครับแล้วก็นี่หลวงพ่อเดิม ตึงเปรี้ยนะครับหลวงพ่อเดิมก็พี่ช้ำหน่อยแต่อร่อยเหลือเกินเลยพี่องค์นี้นะครับตะไบเดิม การปั๊มเดิมๆนะครับตะไบเดิมการปั๊มเดิมๆก็พี่และรอยจานเดิมๆเห็นไหม ทุกอย่างเดิมหมดครับพี่ เอา900 บาทนะครับทุกอย่างเดิมหมดแล้วก็กะลา นะครับครูบาอินตานะครับกะลาที่พี่นะด้านไอ้ตรงขาวๆเนี่ยจะเป็นงอแกะนะครับแล้วปิดทองเก่าด้วย เห็นไหมกะลา สวยจริง นะครับดูดิ กะลานะครับครูบาอินตา สวยๆแบบนี้แหละพี่นะครับสิ่งที่ตามหา นะครับพี่จ๋าสวยๆแบบนี้แหละพี่สิ่งที่ตามหานะครับเอา900ครูบาอินตานะครับกะลาแล้วก็องค์นี้จะเป็นขุนแผนครับพี่นะครับขุนแผนบ้านขุนแผนเขาเรียกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับขุนแผนผงพายกุมารนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสายลายยันนะครับความผิวหูมือ นะครับดูดิปัวเป็นเล็บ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 เลย ด้านหลังครับพี่ตะกรุด1 ดอก อันนี้น่าจะประมาณปี15นะครับผมว่าน่าจะเป็นปี15นะเนื้อหาชัดเจนมาก เอา500 บาทนะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อก้นคกเนื้อตุ๊บตับนะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม นะครับตังอิ้วเดิมๆนะครับเนื้อเดิมๆเห็นไหมตังอิ้วเดิมเนื้อเดิมนะครับรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับร่องรอยเศษไม้เศษก้านธูปนะครับทุกๆอย่างก็พี่รวมอยู่ในองค์นี้นะครับเกสรดอกไม้นะครับเศษไม้เศษก้านธูปเนี่ยเศษไม้เศษก้านธูป ทุกอย่างมีครบอยู่แล้วพี่นะครับองค์นี้สวยเลยล่ะฐานแซมวัดระฆัง900 บาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ